ลานจอดรถแห่งหนึ่งกลางเมือง มันว่างเปล่าเสมอมา ไม่ว่าจะกี่ปีเราผ่านไป ไม่เคยเห็นรถจอดสักคัน ทั้งๆที่อยู่ใกล้ห้างใหญ่ผู้คนพลุกพล่าน บางทีก็สงสัยว่ามันเป็นไปได้ยังไงกัน เหมือนที่ตรงนั้นถูกลืมไปแล้ว คืนหนึ่งฝนตกพรำ เราขับรถผ่านไปช้าๆ ไฟหน้ารถสาดไปที่ลานว่างเปล่า ทันใดนั้น เงาตะคุ่มคุ่มรูปคนก็ปรากฏขึ้นตรงกลางลาน ยืนนิ่งไม่ไหวติง หัวใจเราหล่นไปที่ตาตุ่ม เพราะแสงไฟจับภาพได้ชัดเจนว่ามันไม่ใช่คน มันเป็นเงาร่างโปร่งแสง มือข้างหนึ่งยกขึ้นคล้ายกำลังโบกเรียก วินาทีนั้นเอง เสียงแผ่วๆก็ลอยมาในความเงียบ เสียงคล้ายผู้คนมากมายกำลังพูดคุยกันอย่างอื้ออึง แต่ไร้ที่มาไร้ร่างที่แท้จริง เราเหยียบคันเร่งเต็มแรง พุ่งผ่านไปอย่างไม่คิดชีวิต มารู้ทีหลังว่าลานนั่นมันว่างเปล่า ไม่ใช่เพราะไม่มีใครมาจอด แต่เพราะรถทุกคันที่จอดไปแล้ว ไม่เคยได้กลับออกมาเลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง